สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ เนื้อหาที่ผมจะพูดเนี่ยก็คืออยู่ในบทที่ สาม เรื่องการออกแบบโครงสร้างรับแรงอัดนะครับโดยหัวข้อที่ผมจะพูดใน คลิปนี้ก็คือหัวข้อที่ สามจุดเจ็ด นะครับชื่อหัวข้อคือข้อกำหนดสำหรับ ส่วนโครงสร้างรับแรงอัด เมื่อโก่งเดาะเนื่องจากแรงดัดนะครับอันนี้ก็จะพูดถึงตัวมาตรฐานหรือข้อกำหนดหรือโค้ดต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะอ้างอิงตามมาตรฐานของ เอ ไอ เอส ซี ซึ่งเป็นของอเมริกานะครับเขาบอกว่าก็กำหนด สำหรับส่วนโครงสร้างที่รับแรงอัดเนี่ยที่โก่งเดาะเนื่องจากแรงอัดเนี่ยวิธีการออกแบบเขากำหนดไว้สองวิธีก็คือกอไก่วิธี Allowable Stress Design หรือ เอ เอส ดี กับขอไข่คือวิธี แอล อาร์ เอฟ ดี หรือ Load and Resistance Factor Design นะครับซึ่งสองอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันดังที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับอย่าสับสนกันอ้าวคราวนี้เราลองมาดูแต่ละ มาตรฐานนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ข้อจำกัดเบื้องต้นของการออกแบบส่วนโครงสร้างรับแรงอัดก็คือหนึ่ง นะครับเสาโก่งเดาะเนื่องจากแรงดัด เมื่อแต่ละชิ้นส่วนของหน้าตัดเสามีอัตราส่วนระหว่างความกว้างต่อความหนาของแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยไม่เกิน lambda R นะครับในหัวข้อที่แล้วนะครับก็คือว่า จะต้องไม่มี local buckling นะครับถึงจะใช้ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเช็คดูก่อนว่า ไอชิ้นส่วนเนี่ยมัน lambda เนี่ยมันไม่เกิน lambda R lambda ก็คือ width per thickness ratio นะครับที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วก็สองเนี่ย นะครับเสาต้องมีความชะลูด เค แอล ส่วน R เนี่ยไม่เกินกว่าสองร้อยนะครับไม่เกินกว่าสองร้อยเพราะคือถ้าลองแทนค่าสองร้อยไปในสูตรเนี่ยเดี๋ยวค่ามันจะออกมาน้อยมากนะครับเราจะเห็นอ่ะ มาดูมาตรฐานแรกคือข้อกำหนดตามมาตรฐาน เอ เอส ดี นะครับ เขาก็บอกว่านะครับหลักเกณฑ์ของการออกแบบอันนี้ก็คือผมเคยพูดไปแล้วว่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นจริงคือ F เล็ก A F เล็ก A ก็คือเอาแรงตามแนวแกนนะครับหารด้วยพื้นที่ นะครับจะต้องมีค่าไม่เกิน F ใหญ่ A F ใหญ่ A นี่คือเรียกว่าหน่วยแรงอัดที่ยอมให้หน่วยแรงอัดที่ยอมให้เนี่ย หาได้จากข้อกำหนดดังต่อไปนี้ นะครับก็คือว่าเขาก็บอกว่ามันจะมีค่าค่าหนึ่งคือค่า ซี ซี เนี่ยนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ square root สอง พายกำลังสองคูณ e หารด้วย fy เนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของอว่าเป็นเสายาวหรือเปล่าหรือเป็นเสายาวปานกลางก็คือในมาตรฐาน เอ ไอ เอส ซี เอ เอส ดี เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้า เค แอล ส่วน R คืออัตราส่วนความชะลูดเนี่ยมีค่าน้อยกว่า ซี ซี นะครับ มันก็จะเป็นเคสของเสาสั้นหรือเสา ยาวปานกลาง ซึ่งถ้าเกิดการโก่งเดาะเนี่ยมันก็จะเกิดการโก่งเดาะในช่วง inelastic เพราะฉะนั้นหน่วยแรงที่ยอมให้ เอฟ เอ เนี่ยคำนวณได้จากตรงนี้ ค่าตรงนี้มันเป็นค่าที่เราเคยกล่าวถึงอะนะ แต่ว่าจะมีตัวหารตรงนี้ตัวหารตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น safety factor ก็คือเป็นตัวทอน แต่ว่าอย่างไรก็ตามตรงนี้นะ เอฟ เอ เนี่ย จะมีค่าไม่เกิน เอฟ วาย นะครับ เอฟ เอ นะหาออกมาเนี่ยจะมีค่าไม่เกิน เอฟ วาย อย่าง เอฟ วาย ถ้าเป็นเหล็ก เอ สามสิบหก เนี่ยจะเท่ากับ สองพันห้าร้อย เค เอส ซี นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็บอกว่าอย่างนี้ว่าไอ้ก้อนก้อนนี้นะครับ ก้อนก้อนนี้นะครับ ก็ จะต้องน้อยกว่าหนึ่ง นะครับ น้อยกว่าหรืออย่างมากที่สุดก็คือเท่ากับหนึ่งก้อนก้อนนี้นะ คราวนี้ตัวเนี้ยตัวข้างล่างมันเป็น safety factor safety factor ตัวเนี้ย ตัวส่วนตัวเนี้ย จะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่ง นะจะต้องมากกว่าหนึ่งขึ้นไปอ่ะนะอ่าอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับเผื่อบางทีกดเครื่องคิดเลขผิด ส่วนกรณีนี้ ถ้า เค แอล ส่วน R มากกว่า ซี ซี กรณีนี้เราจะมองว่ามันเป็นเสายาวคือมีการโก่งเดาะในช่วง elastic นะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยแรง เอฟ เอ เนี่ยสามารถที่จะคำนวณหาได้จากสมการของออยเลอร์แต่ว่ามันมี safety factor เข้ามานะ คือ สิบสอง หารด้วยหารด้วย ยี่สิบสาม เนี่ย คูณพายกำลังสองคูณ e หารด้วย เค แอล ส่วน R ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมฮะ ถ้าสมการของออยเลอร์ก็จะไม่มีไอ้สัมประสิทธิ์ข้างหน้า นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐาน อ่า เอ เอส ดี นะครับ โดย L L เนี่ยเขาเรียกว่าช่วงความยาวของเสาที่ปราศจากการค้ำยันหรือที่ผมเรียกว่า unsupported length นะครับ R คือรัศมี gyration ก็คือ square root I ส่วน A นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องดูแกนที่มัน weak มันจะไปโก่งรอบแกน weak ที่เขาบอกว่าค่าที่น้อยที่สุด E คืออ่า modulus ยืดหยุ่นของเหล็ก Fy คือกำลังที่จุดคลาก K คือตัวคูณประกอบความยาวประสิทธิผล ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะการยึดปลาย เอฟ เอ ก็คือค่าหน่วยแรงอัดที่คำนวณได้จากสมการข้างบนนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กราฟนะครับ เป็นรูปที่ที่เรานั้นก็จะคล้ายๆกับรูปในสัก สามสี่ คลิปที่ผ่านมานะ ก็เขาก็เหมือนกับแยกแยกเป็นว่าส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยเป็น elastic buckling คือเป็นเสายาว โดยเอาค่า ซี ซี มาแบ่งเป็นเกณฑ์ ส่วนเนี้ยมันจะเป็นเสายาวปานกลาง แล้วจะสังเกตเห็นว่าพอมันสั้นมากๆมาถึงตรงเนี้ย ตรงนี้พฤติกรรมจะเป็นเสาสั้น คือค่าตรงเนี้ยจะอยู่อยู่ที่ อ่า ศูนย์จุดหก Fy คือตรงนี้ก็จะมีการถามว่ามันมันไม่ใช้เท่ากับ Fy นะ เพราะว่ามันจะเผื่อค่า safety factor นะ ก็คือเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Fy นะครับ อันนี้กรณีถ้าเป็นเสาสั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Fy แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นกรณีเสายาวเนี่ยให้สังเกตดูนะ ถ้าคุณดูตรงนี้นะ ค่า ซี ซี ตรงนี้มันจะให้ค่าตรงนี้เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก Fy ก็คือถ้าพอเป็นเสายาวไปแล้วเนี่ยค่าตรงนี้จะค่อนข้างต่ำคือโอ้เท่ากับ Fy เนี่ยคูณด้วยจุดสองหกนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐาน อ่า เอ เอส ดี นะครับ โดยที่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเหล็ก เอ สามสิบหก เนี่ย Fy ก็จะมีค่าอยู่เท่ากับ สองพันห้าร้อย เค เอส ซี แล้วก็ค่า E เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล็กประเภทใดก็ตาม E จะค่อนข้างเท่ากันคือประมาณ สอง ล้าน คือสองคูณสิบยกกำลังหก เค เอส ซี นะครับ อ่ะเรามาดูมาตรฐานอีกอันหนึ่ง มาตรฐานอีกอันหนึ่งเราเรียกว่ามาตรฐาน แอล อาร์ เอฟ ดี นะครับในหลักเกณฑ์ตรงนี้เราจะคำนวณถึงแรงอัดประลัยที่ต้องการก็คือ พี ยู พี ยู ตรงนี้ก็คืออตัว factor load ตัวโหลดที่ที่คุณเอามาคูณเนี่ยคือโหลดที่เป็นตัวคูณว่า dead load คูณด้วยค่า factor ตัวหนึ่งบวกด้วย live load คูณด้วย factor ตัวหนึ่งจะต้องมีค่าไม่เกินแรงอัดประลัยที่ใช้ในการออกแบบ ก็คือตัวนี้คือ design load design load ก็คือ พี เอ็น พี เอ็น เราเรียกว่ากำลังระบุนะครับกำลังต้านทานระบุ แต่ว่ากำลังต้านทานระบุตัวนี้ต้องมาคูณด้วยตัวตัว resistance factor หรือค่า phi C ซึ่งค่า phi C เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ส่วน พี เอ็น เนี่ยมีค่าเท่ากับ เอฟ ซี อาร์ คูณด้วย เอ จี นะครับ เอฟ ซี อาร์ เนี่ยเท่ากับหน่วยแรงอัดวิกฤต ขึ้นอยู่กับตัวแปรความชะลูดหรือขึ้นอยู่กับ lambda C นะครับ ตัวนี้มันจะมีค่าอีกค่าหนึ่งนะฮะ คือ lambda C คือเราเรียกว่าตัวแปรความชะลูดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า slenderness parameter ซึ่งมีค่าเท่ากับวงเล็บ เค แอล ส่วน R นะครับคูณด้วย pi pi นี่คือคูณที่ส่วนนะฮะ แล้วทั้งหมดเนี่ยคูณด้วย square root fy หารด้วย e โดยเขามองว่าถ้า lambda c เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า มันจะเป็นการโก่งในช่วง inelastic นะฮะ คือจะเป็นเสายาวปานกลางหรือเสาสั้น หน่วยแรงอัดวิกฤตเนี่ยสามารถคำนวณได้จากนะครับ เอฟ ซี อาร์ เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าแปด ยกกำลัง lambda c แล้วก็ยกกำลังสองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็น factor นะ เอามาคูณด้วย fy ค่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ค่ามันจะไม่เกิน fy นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้จะต้องน้อยกว่า หนึ่ง ตัวนี้จะต้องน้อยกว่า หนึ่ง นะ อันนี้ก็เป็นเขียนอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ อ่ะ ส่วน กรณีนี้ lambda c มากกว่า หนึ่งจุดห้า กรณีนี้ก็จะเป็นเสายาวคือโก่งเดาะในช่วง elastic โดยแรงอัดวิกฤตหรือ เอฟ ซี อาร์ ก็จะคำนวณจากสูตรตัวนี้ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับสูตรของออยเลอร์แต่มี ตัว คูณลดค่าเข้าไปนะ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเจ็ด พายกำลังสองคูณ e หารด้วยวงเล็บ เค แอล ส่วน R ทั้งหมดยกกำลังสองหรือเท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเจ็ด หารด้วย lambda c ทั้งหมดยกกำลังสองคูณด้วย เอฟ วาย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น มาตรฐาน แอล อาร์ เอฟ ดี อันนี้ก็จะเป็นตัว curve นะ เป็นกราฟให้ดูว่า แกนนอนเนี่ยคือ lambda c แกนตั้งเนี่ยคือ เอฟ ซี อาร์ หรือ หน่วยแรงอัดวิกฤตที่มันรับได้ ถ้าเป็นเสาสั้นเนี่ยมันจะได้เท่ากับ เอฟ วาย ค่ามันจะลู่เข้าหา เอฟ วาย นะ แต่ถ้าเป็นเสายาวเนี่ยค่ามากสุดคือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอฟ วาย ก็คือที่ lambda c เท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นเหล็ก เอ สามสิบหก เนี่ย นะ เอฟ วาย เท่ากับ สองพันห้าร้อย เค เอส ซี แล้วก็ E เนี่ยเท่ากับสองคูณสิบยกกำลังหก นะ ส่วนตัวคูณประกอบของการยึดปลายเนี่ย อันนี้เราพูดแล้วนะ แต่ว่า ไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ย อันนั้นเป็นในเชิงทฤษฎีนะ ค่า K ตัวเนี้ย ให้ใช้ตัวนี้ ตัวนี้เราพูดใน part ของ Timber แล้วว่า ให้ใช้ตัวนี้นะฮะ ว่าเวลาออกแบบนะฮะ ให้ใช้ค่า K เนี่ยในบรรทัดล่างคือ K ที่ใช้ในการออกแบบ ซึ่งจะเผื่อขึ้นมามากกว่า K ตามทฤษฎี ซึ่งผมได้พูดไปในคลิปที่ผ่านมานะ เหตุผลที่มันมากขึ้นเพราะว่าในกรณีตรงนี้ผมก็เคยอธิบายไว้แล้วว่าถ้ามันมี Fix Support อยู่เนี่ยมันจะต้องมีการเผื่อค่า แต่ถ้ามันเป็น pin pin อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาไม่เผื่อนะ ถ้ามี fix เนี่ยสองด้านอย่างเงี้ยยิ่งเผื่อเลยนะ อันนี้ fix ด้านเดียวก็จะเผื่อขึ้นมาน้อยหน่อยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นกรณีของการ sway ไม่ sway นะครับ ลักษณะของสัญลักษณ์นะครับ อันนี้ ก็ผมเคยพูดแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ใน เรื่องของ Timber หรือในการออกแบบโครงสร้างไม้นะครับ แล้วก็ใน ชาร์ตที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น alignment chart ซึ่งพัฒนาโดย Jackson and Moran นะครับ เพื่อจะใช้หาค่า K ในกรณีของ frame ทั้งที่มีการเซและไม่มีการเซ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับค่า G อันนั้นก็จะไปเกี่ยวข้องกับเนี่ยตัว อัตราส่วนระหว่าง stiffness factor ของเสาเทียบกับ stiffness factor ของคานที่ปลายทั้งสองข้าง อันนี้ <coughs> คือ คือใน alignment chart อันแรกเนี่ย อันนั้นเนี่ยเรามองว่า <coughs> เราเห็นกว้างๆอะนะ คือเป็นชั้นเดียวเหมือนกับว่าชั้นล่างมันอาจจะเป็น fix support หรือเป็น pin support แล้วก็ไปพิจารณาชั้นบน แต่อันเนี้ยกรณีที่ มันเป็นชั้นที่อยู่ตรงกลางอ่ะก็คือว่าปลาย A ก็คือปลายอาจจะปลายอยู่ข้างล่าง ปลาย B ก็อาจจะเป็นปลายที่อยู่ข้างบนอย่างเงี้ย รูปทางด้านซ้ายมือเนี่ย อันนี้เป็น side sway prevented ก็คือ non side sway ก็คือตรงนี้ไม่มีการ side sway หรือเป็นรูปสมมาตรนะ buckling ที่เป็นสมมาตร อันนี้มีการ side sway นะครับ อันนี้ก็คือ braced frame อันนี้ก็คือ unbraced frame นั่นเอง นะ ก็จะเห็นว่ากรณีโครงสร้างไม่มีการเซเนี่ย ถ้าโครงสร้างด้านไกลเป็นแบบยึดหมุนเนี่ย นะเขาบอกว่าก็จะมี factor คูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะ ถ้าคานด้านใกล้เป็นแบบยึดแน่นก็จะคูณด้วยสองนะ อันนี้ก็ก็ ลองมา ดูนะครับว่า ก็ ถ้า ตัว อันนี้นะฮะ เมื่อโครงสร้างไม่มีการเซเขาบอกว่าถ้าปลายด้านไกลเป็นแบบยึดหมุนให้คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ถ้า ปลายด้านไกลเป็นแบบยึดแน่นเนี่ยให้คูณด้วยสอง ถ้าโครงสร้างที่มีการเซเนี่ยนะครับปลายด้านไกลเป็นแบบยึดหมุนเนี่ยจะคูณด้วย ศูนย์จุดห้า ส่วนปลายด้านไกลเป็นแบบยึดแน่นเนี่ยจะคูณด้วย ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ อันนี้ก็วิธีการเนี่ยก็คือว่า เราก็จะหาค่าสัดส่วนตรงเนี้ยนะไอ้ stiffness ratio เนี่ยของเสาเทียบกับ stiffness ratio ของคานนะนะสัดส่วน stiffness factor ของเสากับคานเนี่ยนะตัวนี้เราก็เอามาเทียบกัน แล้วก็ ค่อยมาใช้เจ้าตัว alignment chart ตัวนี้ alignment chart ตัวนี้นะ โดยที่เพื่อที่จะมาหาว่าไอ้เจ้าส่วน จี เอ ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน จี บี มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ลากเส้นเชื่อมมาตัดตัดเส้นตรงนี้ จุดตัดเนี่ยนั่นคือค่า K เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะ ไปแสดงให้ดูในตัวอย่างดีกว่านะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวคูณลดค่า stiffness factor นะตัวนี้มันก็จะมีเรื่องของตัวคูณเขาบอกว่ามาตรฐาน เอ ไอ เอส ซี เนี่ยให้ข้อสังเกตว่า alignment chart ดังกล่าวเนี่ย ได้พัฒนามาจากการโก่งเดาะในช่วง elastic ของเสาในโครงเฟรมดังนั้น ถ้าเกิดในช่วง inelastic เนี่ยคือ เอฟ เอ เนี่ย มากกว่า ศูนย์จุดสองหก เอฟ วาย ในวิธี เอ เอส ดี แล้วก็ พี ยู หาร A มากกว่า ศูนย์จุดสามเก้า เอฟ วาย เนี่ยตามวิธี แอล อาร์ เอฟ ดี เขาก็เสนอให้ปรับแก้ตัว G เนี่ยด้วยตัวคูณลดค่า stiffness factor หรือ เอส อาร์ เอฟ นะ ก็จะต้องเอาค่าตัวเนี้ยไป ลดค่าเข้าไป สาเหตุเพราะ stiffness factor ของเสาในช่วง inelastic เนี่ย เนี่ยตัว อี ที ตัวเนี้ยมันจะต่ำลงนะครับ มันจะต่ำลงค่าค่าสัดส่วนตรงเนี้ยเนื่องจากว่าเสามัน buckling นะเสามันมัน buckling ในช่วง inelastic เนี่ยค่าไอตัว modulus of elasticity เนี่ยมันจะต่ำลง คือเนื่องจากว่ามันเลย พิกัดยืดหยุ่นไปแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผมพูดข้ามๆไป เพราะว่าเดี๋ยวเรามาดูกันในตัวอย่างแล้วกันนะครับ มาเน้นในตัวอย่างนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ